ถ้าใครหารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ ถ้าเน้นเรื่องของความสะดวกสบาย คันนี้อาจจะตอบโจทย์นะครับ ถ้าหารถที่ประหยัดน้ำมัน คันนี้ไม่ใช่นะฮะ รถคันนี้คือ Mercedes-Benz R-Class ครับ R-Class เนี่ยเป็นส่วนผสมนะครับจาก S-Class ผสมกับ V-Class เพราะฉะนั้นจะเน้นเรื่องของความกว้างขวาง นั่งสบาย Headroom เหลือเยอะนั่นเองนะฮะ และคันนี้เป็นโช้คนะครับ Airmatic โช้คถุงลมทั้งคัน ต้องบอกก่อนว่าผมทำการนะครับไปเคลมเปลี่ยนที่ศูนย์มาให้ทั้งหมด 4 ต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยด้วย คันนี้คือ Mercedes-Benz R350 Sport Wagon ตัว W251 รถปี 2009 เลขไมล์140,000ครับ ป้ายแดง 8 ล้าน วันนี้เป็นมือ 2 ผมขายแค่ 699,000 บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมพามาชมดีกว่าว่าเขายังน่าใช้ไหมนะฮะ แล้วก็รถเขามีอะไรสภาพเป็นอย่างไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ
คิดถึงรถมือสองคิดถึงวิสารอโต้คาร์
มาเริ่มต้นชมเจ้า R350 คันนี้กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยผมให้ดูสภาพโดยรวมนะครับ ก็คือมันมาอย่างเงี้ยจากเจ้าของเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าตำหนิใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชนการแตกใด ๆนะครับ สภาพสีโดยรวมยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ไม่มีชนไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวนะครับ ดูแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปตากล้อง ดูล้อฝั่งซ้ายเป็นหลัก ก็ไม่มีการไปขูดฟุตบาทเนาะเวลาดูล้อให้ดูล้อฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่ามันจะใกล้ฟุตบาทที่สุด และพร้อมจะเบียดฟุตบาทที่สุดนะ อันนี้โอเคนะล้อขอบ 19 นะครับ ยางปี 2022 นะครับดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ไม่มีเบียดเฉียดชนชิ้นโครเมียมไม่มีแตกนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะแล้วก็ตัวด้ามจับประตูเนี่ยเขามีเหมือนเป็นฝาอยู่ข้างในกันรอยมาให้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันตำหนิที่จะเกิดจากเครื่องประดับนะครับ โดยรวมสภาพคันนี้โอเคนะครับคุณผู้ชม โดยรวมสภาพโอเคเลยนะครับ มาโคมไฟหน้าขาวใสเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็จากการดูนะครับก็อันเนี้ยไฟมันจะออกโทนเหลืองๆนะครับ ไฟก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะฮะไฟตัดหมอกมีพร้อมเซ็นเซอร์ให้มารอบคันทางด้านหน้าและด้านหลัง มีที่ฉีดล้างโคมไฟหน้ามาให้พร้อมนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดฝากระโปรงกันเนาะนี่แหละครับขุมพลังของเขาเครื่องยนต์เบนซิน V6 3,500 ซีซีนะครับ ให้พละกำลัง 265 แรงม้า ในสมัยก่อนผมกล้าพูดเลยนะครับว่าแรงม้าเท่านี้เนี่ยก็ต้องเป็นเครื่องยนต์ใหญ่ๆแบบนี้เท่านั้นนะ ภาษีก็เลยแพงไปด้วยนะครับ ไม่แปลกที่เขาจะ 8 ล้านนะครับนะก็เครื่องยนต์สวยๆเดินสมบูรณ์นะผมสตาร์ทตลอดนะครับ เนี่ย serial คานด้านหน้าดู คมๆนะครับ marking คมทุกจุดนะฮะ มาดูที่แผงข้างนะครับนี่ดูที่ตัวหนังสือโลโก้เบนซ์นะครับคมๆชัดๆ arc คมๆนะฮะ ดูฝั่งนู้นกันต่อนะครับ ตัวหนังสือก่อนเลย นะครับโอเคนะครับ arc คมๆนะฮะ ด้านหน้านะครับเนี่ยสติกเกอร์การกระแทกเก่ามาก นี่ serial นี่นะครับนี่ serial โลโก้เบนซ์เนาะ โอเคนะครับคือเราก็มีการตรวจสอบรถตอนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ถ้าสนใจรถคันนี้สบายใจได้นะเรารับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับไม่มีไฟไหม้ด้วยนะรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะครับ สภาพตัวล้อให้ดูไปแล้วเนาะมาดูที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างก็ทรงก็จะคล้ายๆพวกW211 นะครับอันนี้ก็เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ ด้ามจับประตูก็จะเน้นเป็นโครเมียมนะการตกแต่งต่างๆก็ประมาณนี้แล้วก็ตัวรถเนี่ยเขาจะไม่ได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นลงสะพานนะครับยูเทิร์นใต้สะพานเข้าห้างห้างบางห้างเนี่ยเขาให้ส่วนสูงแค่เท่าไหร่170 เซนใช่ไหมอย่างผมไปห้างห้างหนึ่งแถวบางแคนะครับเขาเขียนเลยห้ามรถสูงเกิน170 เซน บางคนไม่มั่นใจ170 เซนเท่าไหร่ผมสูง180 170 เซนก็ลดลงมาหน่อย อันนี้ เตี้ยกว่านี้นะถ้าเปรียบเทียบก็คือความสูงของเขาไม่ต่างกับรถเก๋งทั่วไปแพนไป ไม่ต่างกับรถเก๋ง แต่เดี๋ยวให้ดูเวลาที่นั่งนะครับว่าเขากว้างกว่ามากแค่ไหน ก่อนจากนี้นะครับเราก็มาดูต่อนี่มานี่มานี่ตากล้องอันนี้สำคัญ คนใช้รถยุโรปต้องดูนะครับก็คือ ฝาถังน้ำมัน แนะนำให้เติม 95 ขั้นต่ำเป็น 91 ถ้ารถของคุณไม่มีเลข 91 ผมแนะนำนะครับอย่าไปเติมจริงๆรถญี่ปุ่นก็เป็นนะ มาสด้า 2 บางคนไม่รู้เนาะไปเติม 91 ใช่ป่ะแล้วรถอืด Mercedes-Benz บางคัน BM บางคันนะครับ เติม 91 แล้วก็ บางทีเร่งสตาร์ทอยู่เร่งเครื่องเร่งไม่ออกนะครับบางทีรถไม่สามารถอ่านค่าน้ำมัน 91 ได้นะครับก็ต้องเติมเป็น 95 อย่างคันนี้เติม 91 ได้นะครับครบถ้วนไปครับดูต่อท้ายรถกันต่อตามผมมาเลยครับ ทางด้านหลังของตัวรถกันบ้างครับมาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับมีมาให้ไฟเบรกตรงที่3ต้องมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ R ก็คือคลาสของรถเขา350นะครับก็พละกำลังของเขานะครับ V6 3,500 cc นะครับ 4MATIC นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์มีมาให้นะครับทางด้านท้าย ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับกดเปิดด้วยรีโมทก็ได้นะครับ ผมเปิดบริเวณนี้แล้วกัน ที่รีโมทก็จะมีปุ่มเปิดฝาท้ายให้มาพร้อมนะ มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับห้องโดยสารของเขานะครับก็จะเป็นการโดยสาร7ที่นั่งนะครับนี่คือเบาะด้านหลังแล้วก็มีที่วางของเหลืออีกนะครับ ตัวเบาะนี้เนี่ยสามารถพับได้นะฮะสามารถพับลงไปได้นะครับนี่ แค่นี้เองนะครับพับลงไปได้แป๊บนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพับตัวนั้นขึ้นก่อนนะครับปึ๊บโอเคลงไปได้นะครับนี่นะครับ ก็เป็นแบนราบนะครับ ก็จะมีถาดรองสัมภาระนะครับแล้วก็พรมมาให้นี่สภาพพรมด้านใต้นะครับ ยังสวยงามอยู่นะครับ เปิดขึ้นมาอีกนะครับนี่ ล้ออะไหล่มีมาให้นะครับรถรุ่นนี้นะครับ ที่ลากจูงพร้อมนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์มาให้ทั้งสองฝั่งนะครับนี่อยู่ทางด้านนี้ นะครับ แล้วก็นู่นเห็นไหมครับมีมาให้ครบเลยนะครับ โอเค แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบระบบ safety ให้นะครับ ก็คือถ้าปิดอยู่แล้วลงมามีใครหรือวัตถุอยู่หยุดแล้วก็ดันขึ้นไปให้นะครับ โอเคนะคุณผู้ชมฝาท้ายไฟฟ้าก็สามารถกดปิดด้วยรีโมทกันเมื่อกี้เรากดเปิดที่ฝาท้ายเนาะต่อมาเราจะปิดด้วยรีโมทนะฮะก็เอารีโมทขึ้นมากดปิดฝาท้ายเลยครับ เรียบร้อย ฝาท้ายของรถยุโรปก็ปิดค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะฮะ โอเคครับถัดมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูต่อภายในตัวรถนะครับตามมาครับ นี่ครับภายในห้องโดยสารผมบอกแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะเหมือนรถเก๋ง พื้นที่ต่างๆมันกว้างซะเหลือเกินนั่งสบายสภาพเบาะสวยๆเนาะมีที่ปรับแอร์มีทั้งตรงกลางแล้วก็ที่เสาบีตากล้องถ่ายให้คุณผู้ชมดูหน่อยได้ไหม นะครับ แอร์เย็นนะครับมีปุ่มปรับมีโหมด auto ให้มาพร้อมเนาะ แล้วเนี่ยจุดเด่นเลยจุดเด่นก็คือเนี่ย คุณดูดิพื้นที่ขาเหลือมากเหลือเยอะมากนะครับเหลือเยอะมาก นั่งสบายเดินทางไกลๆเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับว่าฟินและแน่นอนครับโช้คถุงลมมันต้องนุ่มนวลสุดๆแน่นอนยิ่งสบายเข้าไปใหญ่นะครับมาตากล้องไปเปิดประตูหน้าหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเลื่อนเบาะถอยหลังมานิดเดียวเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตประมาณนี้แล้วกันมา โอเค ปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้า ด้านหน้าเบาะหนังก็เป็น เบาะหนังอาร์ติโก้เหมือนกันนะครับสภาพสวยนะแล้วก็เพดานด้านหน้านี่เห็นไหมครับเรือเยอะๆนะครับแอร์แบ็กก็ให้มารอบคันนะครับสภาพคอนโซลนะครับดูสภาพรถเป็นหลักแล้วกันนะรถปี 2009 บางคนกลัวว่าสภาพจะไม่ดีนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับมีเก๊ะเก็บของหน้ารถให้มาพร้อมเนาะ พวงมาลัยนะครับก็เกียร์จะอยู่ที่คอนะครับทางด้านขวานะครับตาม step ปกตินะครับแล้วก็ปุ่มต่างๆไม่มีลอกเลยนะฮะ หน้าจอตรงกลางนะครับวิทยุนะครับก็มีปุ่ม numpad ให้มาพร้อมนะเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ Air Dual Zone นะครับมีโหมด auto มาพร้อมปุ่มปรับโช้คนะนี่สปอร์ตนะครับหรือว่าจะเป็น comfort นะครับไฟฉุกเฉินอยู่นี่อันนี้คือปุ่มยกรถนะครับ แล้วก็ถ้า ถึงความเร็วระดับหนึ่งนะครับ เขาก็จะปลดเอารถลงให้ด้วยนะครับ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะฮะ กระจกนะครับ ออโต้ทุกบานเนาะกระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับและพับไฟฟ้าสภาพปุ่มเนี่ยสวยงามไม่มีลอกเลยนะครับแล้วก็ไฟหน้ามีระบบ ออโต้ให้มาด้วยนะครับ นะมีระบบออโต้ให้มาด้วยนะครับก็สะดวกสบายดีนะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับมีไฟมาให้นะครับนี่นะครับ ไฟด้านหลังนี่เห็นไหมไฟด้านรถไฟด้านหลังพร้อมเลยเนาะปิดได้ ปิดไปเลยนะครับ โอเคนะโดยรวมก็น่าใช้น่าใช้น่าใช้ถ้าไม่นับเรื่องของการกินน้ำมันแล้วกัน <laughs> อ่ะต่อนั่นเซ็นเซอร์กะระยะจะอยู่หน้ารถตรงนั้นนะครับ ด้านหลังก็มีเนาะเมื่อกี้ลืมให้ดูอยู่หลังสุดเลย เก๊เก็บของตรงกลางนะครับนี่กว้างใหญ่เป็นพนักวางแขนได้ด้วยสบายมากเปิดได้2 step ครับ step แรกเปิดชั้นที่1นะครับ step ที่2นะครับจะเป็นปุ่มทางด้านซ้ายกับขวาเห็นไหมเรากดปุ่มทางด้านซ้ายก็จะเป็นที่เก็บของแบบลึกลงไปนะครับ ถัดมาได้เวลาครับ เนี่ยแหละคือสิ่งที่อยากจะพาไปดูก็คือเรื่องของ feeling การขับแล้วก็ feeling ของช่วงล่างคนนั่งคนขับเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยครับ มาครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับเจ้า R-Class คันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะคือรถคันนี้มันกว้างนะครับนั่งสบาย ติดม่านบังแดดเข้าไปก่อนโอเคไปครับเดินหน้า เดี๋ยวเราถนนกันนะครับ คันนี้อย่างที่แจ้งนะครับผมได้นำไป service นะครับเปลี่ยนโช้คถุงลมที่ศูนย์ให้ ทั้ง4ต้นแล้วด้วยนะครับใหม่ๆเลยนะเนี่ยเราลองดูนะครับความเร็วต่ำขึ้นลูกระนาดเป็นยังไง นุ่มนะนุ่ม แล้วยิ่งรถเขามีแรงกดด้วยเนี่ยก็ยิ่งแบบโหขับดีนุ่มนวลนะครับเกาะถนนขึ้นอีกนะ แต่พวงมาลัยเบานะครับคุณผู้ชมขับง่ายนะครับ ไปครับออกถนนกันนะครับ ไปครับ V6 เนาะ คือไซส์ขนาดนี้ด้วยพละกำลังของเครื่องเขาเนี่ย ไม่เป็นปัญหาเลยนะครับการเร่งการอะไรขึ้นคอสะพานนะครับ โอ้โห นุ่มนวลอันนี้เรื่องจริงนะครับ ทำไมมันนุ่มแล้วก็นิ่งขนาดนี้คันนี้ นุ่มมากแล้วก็นิ่งมากนะฮะ อันนี้จริงๆนะตากล้องเห็นด้วยกับพี่ป่ะเพราะเราขับเส้นนี้กันทุกวันเนาะ ตากล้องผมมาขับ Honda Civic มาทำงานนะอันนี้บอกก่อนนะครับแล้วก็บวกกับว่าเขาถ่ายผมทดลองขับเนี่ย ขณะที่ผมออกมาก็คือเขาเป็นคนถ่ายนั่นแหละครับเขาก็จะรู้ feeling ของรถของการนั่งหลังผมก็จะรู้ feeling ของรถของการนั่งหน้า นะครับเราก็จะคุยกันว่าเฮ้ยคันนี้โอเคนะคันนี้แบบ อุ้ยน่าเหลือเชื่ออะไรครับคันนี้ก็เป็นหนึ่งคันที่น่าเหลือเชื่อมากๆนะครับ ไม่แปลกเลยถ้ามันจะเป็นรถครอบครัวที่แบบ นิยมในสมัยก่อนนะแบบหรูหราชอบความหรูหราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ด้วยราคาที่ ว่ากันตามตรงนะราคาก็สุดเหมือนกันนะสมัยก่อนก็8 ล้านนะครับ ถามว่าอะไหล่ยังมีไหมยังสั่งเข้ามาได้นะครับ อะไหล่บางอย่างก็ใช้ทดแทนกับรุ่นอื่นได้นะครับ โอ้ โหแต่ feeling เขาดีจริงๆแบบเนียนกริบเลย ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่ารถคันนี้จะให้ความนุ่มนวลมากขนาดนี้อย่างที่บอกนะมันก็เป็น S Class ผสมกับ V Class เนาะก็เลยกลายเป็น R Class นั่นเองนะฮะ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น มีคนทำของหล่นที่กลางถนนนะครับ ของวะหมา มีคนทำหมาหลุด หมาหลุดไปเกาะกลางเลยครับเมื่อกี้เขาพยายามวิ่งจับอยู่ นะฮะ โหแล้วรถวิ่งเร็วมากด้วยอันตรายนะครับเนี่ย โอ้ ใจไม่ดีขอให้ จับหมากลับได้แล้วหมาไม่โดนรถชนก็พอ นะครับ มาเดี๋ยวเรามาขึ้นคอสะพานนี้กับลงคอสะพานเดี๋ยวจะลอง feeling การเบรกแล้วกันถัดมาเป็น feeling การเบรกเพราะว่าเครื่องกับเกียร์เนี่ยปกตินะครับเครื่องกับเกียร์ปกตินะครับเดี๋ยวลอง feeling การเบรก ไมล์คันนี้140,000นะครับลืมบอกเลขไมล์140,000นะครับ ลงคอสะพานนะครับไม่ลงคอสะพานลงสะพานเลยล่ะ มันจะมีเนินมีอะไรรอยต่อของสะพานนะครับ แรงกดของเรานี่คือ เนียนนิ่งแล้วก็นุ่ม ยอมรับจริงๆนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโช้คแอเมติกด้วยนั่นแหละ ก็โดยรวมแล้วรถสมบูรณ์ดีนะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งกลับไปเจอกันที่วิสารออโต้คาร์สาขา กาญจนาภิเษกกันครับ จากที่ไปทดลองขับมานะครับอัตราบริโภคน้ำมันของเขา ก็ไม่ได้ประหยัดมากมายนะครับแต่ถ้าเทียบกับ ความนุ่มนวลนะครับพละกำลังที่ให้มานะครับความสะดวกสบายบางคนอาจจะตอบโจทย์ก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากได้ประหยัดมากๆไม่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากทดลองขับอยากทดลองนั่งพาครอบครัวมาทดลองยินดีต้อนรับนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับและขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยหารถอะไรหรืออยากคุยกันคอมเมนต์มาได้เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ